สวัสดีค่ะผู้ชมคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า มโนปุพพังคมาธรรมา มโนเศรษฐา มโนมยา แปลความตามวาระพระบาลีก็คือ อันว่าธรรมทั้งหลาย มีใจเป็นสภาพถึงก่อน มีใจเป็นสภาพประเสริฐที่สุดสำเร็จแล้วด้วยใจ หากจะแปลเข้าใจง่ายๆก็คือ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ใจเป็นธาตุสำเร็จ ทุกสิ่งสำเร็จด้วยใจนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าใจของเรานั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน หากแต่ทรงพลังอย่างอเนกอนันต์ และเป็นต้นแหล่งแห่งความสุขและความเจริญทั้งมวล ในเรื่องนี้ครูไม่ใหญ่ได้เมตตาปรารภถึงความสำคัญของการฝึกใจไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ ใจต้องฝึกฝนและทำให้เจริญให้มากๆ ฝึกมากแล้วจะทำประโยชน์ให้ตนเองได้เป็นอย่างยิ่ง จะเปลี่ยนจากปุถุชนให้เป็นอารยชนได้ ยกตัวอย่าง คนเหมือนกัน คนหนึ่งไม่โกรธ ใจดี มีเมตตา ย่อมเป็นที่อยากเข้าใกล้ของคนทั่วไป และถ้าใจรักษาคุณธรรมนี้ไว้มากๆ ก็ทำให้น่ากราบไหว้ เป็นที่เคารพบูชา เพียงไม่โกรธอย่างเดียวยังได้คุณวิเศษถึงเพียงนี้ ถ้าไม่โลภด้วยจะยิ่งดีมากกว่านี้หลายเท่า สมดังภาษิตที่ว่า ความสุขความเจริญทั้งมวลย่อมเกิดขึ้นจากใจก่อนทั้งสิ้น เมื่อเปลี่ยนแปลงใจให้ดีแล้ว สิ่งดีๆหลายอย่าง เช่น ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภ ยศ สิ่งดีๆทั้งหลายย่อมเป็นผลพลอยได้ตามมาด้วย ฉะนั้นใจเป็นต้นเหตุของความสุขความเจริญทั้งมวล ในชีวิตนี้ควรฝึกฝนใจและให้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต เพราะนอกจากเป็นแหล่งที่มาของบุญแล้ว ยังนำมงคลทั้งหลายมาสู่ตนด้วย คุณผู้ชมคะ เพราะใจเป็นธาตุสำเร็จ การฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อย่างสม่ำเสมอ จะเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข ความสำเร็จ และเป็นเหตุแห่งความเจริญทั้งมวล ซึ่งหลวงพ่อธรรมชโยได้ให้หลักวิชาไว้ว่า การหายใจเป็นเรื่องของชีวิต การฝึกจิตเป็นเรื่องของชีวา เราต้องมีชีวิตและชีวาจึงจะสมปรารถนาในชาตินี้ ดังนั้นเราต้องหมั่นฝึกใจให้หยุดนิ่งในทุกๆอิริยาบถ เพราะเมื่อใจใสใจสบายทำอะไรก็สำเร็จ เมื่อใจอยู่ฐานที่ 7 ทำอะไรก็สำเร็จอย่างสบายๆ และยังจะเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้น ถึงพร้อมด้วยมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ดังที่คุณครูไม่ใหญ่ได้ปรารภไว้ว่า ใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญ สวัสดีค่ะ